Grammarly อะครับมันสามารถตรวจสอบไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะครับ รวมถึงตรวจสอบคำสะกด เรื่องของการเว้นวรรคการใส่จุด full stop อะไรพวกนี้นะครับได้ นอกจากนั้นเนี่ยครับในความสามารถของโปรแกรมเนี่ยครับมันยังสามารถแนะนำในส่วนของที่เป็นคำศัพท์ที่ advanced ขึ้นไปนะครับ หรือคำศัพท์ที่ มีความหมายใกล้เคียงกันนะครับ รวมทั้ง <coughs> ยังสามารถตรวจสอบความซ้ำซ้อนนะครับของบทความนะครับ กับข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ในเว็บไซต์อื่น ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะ ลักษณะคล้ายๆ Turnitin แต่ตัว Turnitin เนี่ยนะครับ มันจะตรวจสอบกับ ระบบของวิจัยใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้จะตรวจสอบเช็คกับในส่วนของเว็บต่างๆ ที่มีเผยแพร่นะครับ <coughs> นอกจากนั้นนะครับมันยังสามารถทำเป็น extension นะครับบน Web Browser บน Google Chrome Microsoft Edge นะครับ ไว้เวลา อาจารย์ทุกท่านเขียนอีเมล หรือว่าต้องการพิมพ์อะไรบนโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยก็สามารถเพิ่มเป็น extension ได้นะครับ แล้วก็ที่น่าจะใช้กันมากที่สุดนะครับ ก็จะสามารถติดตั้งเป็นส่วนเสริมเหมือนกันนะครับใน Microsoft Word หรือ Microsoft Outlook ได้นะครับ ก็ในส่วนของ Microsoft Word เนี่ยนะครับ ก็สามารถเช็ค สามารถตรวจสอบเรื่องของ คำถูกคำผิดอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็เรื่องของ บางทีมันอาจจะมีคำบางทีในงานวิจัยเรานะครับ หรือว่าในบทความของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเกิด มีการ ใช้คำเดิมๆนะครับ ซ้ำไปหลาย ๆ รอบนะครับ ก็ทาง Grammarly นะครับ ทางโปรแกรมเนี่ยก็สามารถแนะนำคำอื่นที่มีลักษณะมีความหมายใกล้เคียงเข้ามาได้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับเอกสารประกอบการอบรมวันนี้นะครับ ผมได้ให้ลิงก์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ส่งลิงก์ไปอีกทีนึงนะครับพี่ปุ้ยส่งลิงก์เข้าในแชทเดี๋ยวจะส่งลิงก์เข้าในแชทนะครับไปอีกทีนึงนะครับเผื่ออาจารย์ท่านไหนที่ยังไม่ได้โหลดนะครับ เดี๋ยวทุกท่านนะครับ เข้าไปที่ www.grammarly นะครับ สามารถเข้าไปที่ www.grammarly ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าอย่างนี้เนาะนะครับ ถ้าดูตามคู่มือไปนะครับ ก็อาจจะ มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยตามการอัปเดตของเว็บนะครับ ถ้าเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานถ้าใครเคย login ไว้แล้วนะครับ ผมแนะนำให้ logout ออกก่อนนะครับ ถ้าใช้งานด้วย username password ของเรานะครับ ถ้าใครที่เคย login ด้วยใช้ username และ password ของตัวเองไว้นะครับ แนะนำให้ logout ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ของตัวเองเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ได้เป็นแบบพรีเมียมซึ่งการที่ไม่เป็นพรีเมียมเนี่ยครับ จะทำให้ คุณสมบัติบางอย่างนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการแก้คำศัพท์ที่ดีขึ้น หรือว่าการเขียนให้เคลียร์ขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับ บางฟังก์ชันนะครับ จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ในส่วนนี้ใครเข้ามาแล้ว Login ได้เลยนะครับ โดยใช้อีเมลที่ผมแจ้งไป เราจะใช้บนเว็บนะครับ ในการดาวน์โหลดโปรแกรมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ใช้ Extension เสริมใน Word เท่านั้นนะหลังจากที่ใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ที่ทางด้านนี้ทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี Grammarly นะครับ แล้วก็มีบอกว่าเป็นแบบประเภท edu นะครับ หรือ education นะครับ ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นข้อแนะนำก็คือนะครับ ไม่ให้อัปโหลดไฟล์นะครับ หรือถ้าต้องการอัปโหลดหรือว่าดูแค่คำนิดๆหน่อยๆนะครับ สามารถ new ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดลบทิ้งได้นะครับ ลบไฟล์ลบdocument ที่เราสร้างใน Grammarly ทิ้งได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรื่องแรกนะครับ ในส่วนของการใช้ extension นะครับ บน Chrome หรือบน Edge นะครับ ที่ทุกท่านใช้งานกันอย่างประจำนะครับ ทุกท่านจะเริ่มมาที่คำว่าแอปนะครับ ทางด้านซ้ายมือจะเห็นคำว่าแอปนะครับ ที่หน้าแอปนะครับถ้าเราจะติดตั้งบน Microsoft Edge นะครับ เราก็จะอย่างของผมนะครับ on อยู่บน Microsoft Edge นะครับ ก็จะมี Grammarly for Microsoft Edge นะครับ ถ้าใครที่ใช้Google Chrome นะครับ ก็จะเป็น Grammarly for Google Chrome นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นคำว่า install บางคนอาจจะเป็นคำว่า reinstall นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ มันมีการเรื่องของเราใช้งานร่วมกันหลายคนนะครับ ถ้ามันเคย install ไปแล้วนะครับ มันอาจจะเป็น reinstall นะครับ สามารถกด reinstall ได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าใครจะ install ถ้าใครเป็น install กด install ใครเป็น active อย่างนี้นะครับ ใครเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้กดคำว่า reinstall นะครับเดี๋ยวผม install นะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome นะครับ หรือ Microsoft Edge นะครับ มันจะพามาที่ extension นะครับ ตัวนี้เราสามารถรับส่วนเสริมหรือ get หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ได้เลยนะครับ add extension ได้เลยนะครับ จริงๆ นอกจากที่จะใช้งานบน Edge บน Google Chrome บน Word ได้แล้วนะครับ ตัว Grammarly นะครับยังมีเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ ที่สามารถใช้บนมือถือได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีโลโก้นะครับ หรือไอคอนของ Grammarly นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับนะครับโอเค มันจะสามารถตรวจสอบนะครับ มันจะสามารถดูถ้าสมมุติเป็นหน้าเว็บอย่างเงี้ยนะครับ เราจะสามารถเปิดฟีเจอร์นะครับ ที่เรื่องของการตรวจสอบคำที่เหมือนกันนะครับ ในการใช้งานนะครับเนี่ยครับมันก็จะมีการแนะนำว่าคำนี้คืออะไรนะครับ ในการที่เราอ่านบทความภาษาอังกฤษนะครับ มันสามารถมีตัวช่วยได้นะครับ ในศัพท์บางคำที่เราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถช่วยได้นะครับ หรือเราสามารถเปิดปิดนะครับ การใช้งาน รวมถึงถ้าสมมุติเรามีการพิมพ์บน WordPress หรือว่าพิมพ์บนกล่องข้อความใด ๆ นะครับ อย่างเช่นผมใช้ Google Translate ผมพิมพ์อย่างนี้ครับ I does know อย่างเงี้ยนะครับ ตัวGrammarly นะครับ ก็จะเช็คว่ามีคำผิด 1คำอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างใน Google Translate นะครับ จริงๆ ถ้ามีบล็อกอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทุกที่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถแก้เป็นประมาณนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เบื้องต้นคร่าวๆในการใช้บน Web Browser นะครับ เผื่อทุกท่านเอาไปใช้ในการเขียนอีเมลนะครับ หรือว่าพิมพ์แชทกับ คนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถใช้ extension ตัวนี้ก็จะช่วยให้ grammar ถูกต้อง แล้วก็นอกจากนั้นบางทีมันยังมีการแนะนำคำศัพท์ที่ใกล้เคียงหรือว่าที่คาดว่าจะเป็นด้วยนะครับ ในส่วนของฟีเจอร์นี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สำหรับตัว on web ประมาณนี้นะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ on Microsoft นะครับ Grammarly for Microsoft นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราจะใช้กันเยอะนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมเนาะครับ ถ้าใครที่เข้าใช้งานได้จะขึ้นเป็น reinstall หรือไม่ก็เป็น install นะครับ เลือกตามนั้นเลยนะครับ ถ้าเป็น reinstall คลิก reinstall ถ้าเป็น install คลิก install นะครับ จากนั้นมันจะมีโปรแกรมดาวน์โหลดมานะครับ รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับถ้าทุกท่านได้แล้วตัวนี้สามารถ เปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาหรือว่าคลิก Open เลยก็ได้นะครับ Get Start ได้เลยนะครับ ตัวนี้พอ Get Start นะครับ มันจะถามเราว่าเราจะติดตั้งบน Word หรือบน Outlook ไหมบนอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งแค่บน Office บน Microsoft Word นะครับ Grammarly for Word อย่างเดียว ผมจะติ๊กตัว for Outlook ออกไปนะครับ แล้วกด install ได้เลยนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งจะไม่มีอะไรมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ finish ได้เลย finish ได้เลยนะครับ ขั้นตอนติดตั้งแค่นี้นะครับ ใครติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลองไปเปิด Microsoft Word ดูนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเวลาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตไปเปิด Word ให้ดูก่อนนะครับ อ๋อลืมแจ้งไปนะครับ เมื่อกี้ถ้าใครเปิด Word คาไว้อยู่ต้องปิด Word ก่อนนะครับ งั้น Grammarly จะไม่ทำงานนะครับ ใครเปิด Word อยู่ปิด Word ก่อนนะครับ ถ้าใครติดตั้งเสร็จแล้วผมฝากให้เช็คตัวนี้นะครับ ว่าจะมี ribbon เพิ่มขึ้นมา1 ribbon นะครับ ชื่อว่า Grammarly ตัวนี้นะครับ ribbon ชื่อว่า Grammarly ตรงนี้นะครับโอเค ใครได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมรอสักครู่หนึ่งนะครับ
ขอแทรกนะครับ ท่านอาจารย์ท่านไหนถ้าลง install เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็อาจจะลองเอาบทคัดย่อมาสัก 10 บรรทัด หรือ 15 บรรทัดมาวางไว้ได้นะครับ ผมก็ลองดูกันนะครับ เดี๋ยวปายจะ แนะนำต่อไปครับ
อ๋อจริงๆ ใครที่ใช้ Mac อยู่นะครับ ในส่วน Extension ตัวนี้นะครับ ก็สามารถ ใช้งานได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครใช้ Mac นะครับ ทุกท่านก็จะสามารถ ไปดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับ ไปดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Mac นะครับ จะเป็นการติดตั้ง ในโปรแกรมนะครับ ทุกท่านจะเข้าไปที่ insert menu นะครับ เปิด Word นะครับ แล้วก็ไปที่ insert menu นะครับ คลิกที่ add on นะครับ add in นะครับ หรือว่าคลิกที่ store นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์หาที่คำว่า Grammarly นะครับ ใครที่ใช้ MacBook นะครับ พอดีผมไม่มีหน้าตัวอย่างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปที่ insert menu นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า add in หรือว่า store นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า Grammarly นะครับ แล้วก็ค้นหา จากนั้นติดตั้งบน Microsoft Word นะครับ เท่านี้นะครับ โอเค ตอนนี้ทุกคนท่านน่าจะดาวน์โหลดได้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ใช้งานครั้งแรกนะครับ ทุกท่านต้อง Login นะครับ ต้อง Login การใช้งานโดยใช้ username password ที่ผมให้ไปเมื่อสักครู่อีกรอบหนึ่งนะครับ ต้อง Login ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ กดคำว่ามาที่แท็บ Grammarly นะครับ มาที่แท็บ Grammarly นะครับ จริงๆลองกด ถ้าเรากด Open Grammarly เลยเนี่ยครับ มันก็จะเด้งมาที่ Login อยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเรากด Open กด Grammarly นะครับ แล้วกดคำว่า Open Grammarly นะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาด้านข้างนะครับ ทางขวามือนะครับ ทุกท่านสามารถกด Login ได้เลยนะครับ มันก็จะ sync มาที่ Grammarly นะครับ มันจะถามว่าอันนี้คือเราใช่ไหม กด continue to Grammarly ได้เลยนะครับ ทันไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงนะครับ มาที่ Ribbon Grammarly นะครับ ใน Word นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครไม่ขึ้น Ribbon Grammarly มีไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีเนาะ โอเค ไปที่ Grammarly นะครับ แล้วกดคำว่า Open Grammarly นะครับ Open Grammarly นะครับ <coughs> ขึ้นหน้า Login ตัวนี้นะครับ กด Login ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีเมลที่ใช้งานนะครับ ทุกท่านสามารถกด continue to Grammarly ได้เลยนะครับ continue to Grammarly ได้เลยนะครับ กด Open นะครับ เพื่อกลับไปที่ Microsoft Word ของเรานะครับ มันจะใช้เวลาสักครู่นะครับในการติดตั้งนะครับ โอเคครับตัวนี้พอเราเข้ามาแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถปรับแต่งในส่วนของ Grammarly ได้นะครับตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายของงานเขียนเราได้นะครับโดยไปที่ วันนี้เราทำงานกับแท็บ Grammarly อย่างเดียวเลยนะครับ ไปที่ Adjust Goal นะครับ Adjust Goal นะครับ ตัวนี้เราก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการ set goal ของเราเป็นยังไงนะครับเป็นผู้ฟังเนี่ยอยู่ระดับไหนนะครับ แล้วก็ เรื่องของความเป็นทางการนะครับต้องการทางการมากทางการน้อยหรือปกติอย่างเงี้ยนะครับก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของ งานเขียนของเราเป็นประเภทไหนนะครับ ซึ่งในถ้าสมมติทุกท่านใช้รูปแบบที่ต่างกันนะครับสมมติเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น academic นะครับแล้วผมกด done ดูนะครับจากเมื่อกี้มันเป็น ตัวเรื่องของการเช็คนะครับมันก็จะอาจจะมีการเช็คที่ละเอียดยิ่งขึ้นอย่างเมื่อกี้มันเป็น40 issue นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น87 issue แล้วนะครับฉะนั้นมันก็จะมีการตรวจสอบที่แตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่เราจัดนะเป้าหมายที่เราตั้งตัวนี้นะครับจะเป็น academic เป็น business general อะไรพวกนี้นะครับเลือกตามที่เราต้องการนะครับพอเลือกแล้วกดตกลงหรือกดดันตัวนี้นะครับ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับปาย
ครับผม
ครับผมในกรณีที่เราจะใช้ในการเขียน manuscript นะครับ ก็อยากให้เลือกเป็น Expert นะครับ แล้วก็ เลือกเป็น Formal นะครับ แล้วอันสุดท้ายให้เป็น Academic นะครับ
ขอบคุณครับก็เป็น Expert Formal Academic นะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ก็จะเป็นประมาณ 87 นะครับต่างกับเมื่อสักครู่รอบแรกที่ผมเป็น General เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 issue ตอนนี้ก็เป็น 87 issue เป็น พบสิ่งที่ต้องแก้เยอะขึ้นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราตั้งเป้าหมายงานเขียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาตรวจสอบนะครับความผิดพลาดหรือว่าข้อเสนอแนะข้อแนะนำนะครับที่ทาง Grammarly นะครับเสนอแนะให้กับงานเขียนของเรานะครับโดยใน Grammarly นะครับเขาแบ่งประเภทงานเขียนนะครับขอโทษครับประเภทปัญหานะครับ ไว้ทั้งหมด 4 ประเภทนะครับ โดย default นะครับปัญหาเนี่ยจะอยู่ที่ all issue นะครับก็คือปัญหาทั้งหมดเนี่ยแล้วก็จะบอกว่ามีทั้งหมด 85 ปัญหาอย่างนี้นะครับ 85 ปัญหานะครับแต่เราจะมาดูทีละ issue issue ไปนะครับทีละประเภทไปนะครับ อันแรกมาดูที่ correctness นะครับคลิกไปที่ correctness เลยนะครับ correctness เนี่ยนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบความผิดพลาดของไวยากรณ์ตัวสะกดนะครับหรือว่าเครื่องหมายวรรคตอนต่างๆนะครับโดยนะครับเมื่อเราคลิกไปแล้วเนี่ยนะครับข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะข้อที่ต้องการแก้ไขเนี่ยนะครับ ก็จะปรากฏอยู่ใน panel ของ Grammarly ทางด้านขวามือนะครับ วิธีเลือกดูปัญหาเนี่ยทำได้ 2 วิธีวิธีแรกเราอาจจะเอาเมาส์คลิก ที่ ข้อความที่ขีดเส้นใต้ด้วยสีแดงนะครับหรือวิธีที่2นะครับเราเลื่อน คลิกเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือกดลูกศรอย่างนี้นะครับ เพื่อเลื่อนไปดูคำถัดๆไปนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างตัวนี้นะครับ มันบอกว่า คำนี้เขียนผิดอยู่มันไม่เจอใน dictionary มันแนะนำว่าเอ้ยเป็นคำนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าใช่เรากด misspelling ได้เลยนะครับ เราเลือกกดสีเขียวได้เลยนะครับเราลองไปดูอันต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราผิดเรากดเลือกไปนะครับ บังเอิญอันนี้นะครับเราบอก มันถูกแล้วสมมุตินะครับ มันถูกแล้ว สมมุติอันนี้แล้วกันนะครับ มันถูกแล้วนะครับ เราบอกว่า มันไม่ต้องแก้แล้ว มันถูกแล้วนะครับ เราสามารถกดถังขยะทิ้งไปได้นะครับ ว่าอันนี้ถูกนะครับ อันนี้ผิดก็แก้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ บางทีมันอาจจะมีการบอกว่า เอ้ย จุดตรงนี้มันอาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่านะครับ ถ้าเรารู้สึกว่า เราคิดว่ามันดีอยู่แล้วเขาอาจจะให้แค่เรื่องของ คำแนะนำมาเฉยๆนะครับ เราบอกไม่อันนั้นดีอยู่แล้วอย่างนี้นะครับ หรือมันอาจจะให้ คำมันผิดนะครับ เขาอาจจะแนะนำคำมาสองคำว่าเอ้ยเป็นคำนี้หรือคำนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าใช่เราก็เลือกสักคำคำหนึ่งนะครับ เช่นอย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันปรากฏคำว่าอีเมลหลายที่ในบทความนี้นะครับ เขาก็จะแนะนำว่าเราควรจะอัปเดตคำว่าอีเมลเนี่ยให้มันเหมือนกันนะ เราจะเลือกเป็นแบบไหนแบบนี้หรือแบบนี้นะครับ ให้มันเหมือนกันทั้งสองแบบนะครับ อย่างเช่นผมเลือกเป็นแบบนี้แล้วกัน แล้วกดอัปเดต all นะครับ อีเมลก็จะ เหมือนกันทั้ง 2 จุดแล้วนะครับ อย่างเช่นเหมือนกันครับ USA มี U จุด S จุด A จุดกับ USA แบบไม่มีจุดนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับอย่างเช่นผมบอกว่าเอาแบบไม่มีจุดละกันผมก็อัปเดต all อย่างนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนทั้งหมดให้เราอัตโนมัติอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือตัวแรกเรื่องของ correctness นะครับ ก็เลือก เป็นการตรวจสอบความผิดพลาดของตัวสะกดไวยากรณ์แล้วก็เครื่องหมายวรรคตอนนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่2นะครับก็คือ Clarity นะครับคลิกที่ Clarity ได้เลยนะครับ Clarity เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบศัพท์หรือรูปแบบประโยคนะครับ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้เข้าใจง่ายแล้วก็เข้าใจได้ยิ่งขึ้นนะครับ ตัว Clarity นะครับลักษณะการทำงานจะเป็นสีฟ้านะครับทำวิธีการใช้งานคล้ายๆกับตัว Correctness ได้เลยนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกอย่างนี้ก็ได้ หรือคลิกลูกศรลงตรงนี้ก็ได้นะครับ เราเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าคำนี้มันไม่จำเป็นนะ ก็เอาทิ้งได้อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยเขาบอกว่า revise ใหม่อีกทีนึง ประโยคถ้าเขียนอย่างนี้จะอาจจะดีกว่านะ แล้วก็กระชับเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยหรือว่าเขาบอกว่า เขียนเป็นแบบนี้ดีไหมแบบนี้อาจจะอ่านแล้วเข้าใจง่ายมากกว่านะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นต้นนะครับ ต่อไปอันนี้คือการเปลี่ยนศัพท์หรือรูปแบบประโยคนะครับ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ตัวที่ 3 นะครับ engagement หรือสีเขียวนะครับ ตัว engagement นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงคำศัพท์นะครับหรือรูปแบบประโยคนะครับ เพื่อให้งานเขียนเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวแรกนะครับ very helpful นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี คำแนะนำคำอื่นมาให้บอกว่าเอ๊ะถ้าเราใช้คำนี้เนี่ยครับ constructive เนี่ยนะครับก็จะดูมีความ พิเศษมากยิ่งขึ้น งานเขียนก็จะดูมีความน่าสนใจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เราลองไปดูต่อนะครับเนี่ยนะครับมันก็บอกว่าเปลี่ยนจาก inspect your vocab carefully เปลี่ยนเป็นอันนี้ไหมนะครับ จะดูดีกว่านะครับ เนี่ยนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังบอก เหตุผลนะครับในการเปลี่ยนของเราด้วยนะครับ ในการเราสามารถคลิกจุด 3 จุดตัวนี้ได้นะครับ เป็นการให้ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับคำอธิบายเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวสุดท้ายครับ Delivery นะครับ ตัวนี้ก็คือการเปลี่ยนคำศัพท์หรือรูปแบบประโยคนะครับ เพื่อให้งานเขียนดูมีบรรทัดฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูเป็นงานเขียนที่ดียิ่งขึ้นนะครับ สร้างความประทับใจนะครับให้แก่ผู้อ่านนะครับ Delivery เนี่ยนะครับก็จะแทนด้วย สีม่วงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับบอกว่า you เนี่ยคำตัวนี้เนี่ย your เนี่ยนะครับมันดูเป็น personal ไปนะ ควรจะเปลี่ยนนะ ควรเปลี่ยนเป็นคำอื่นไหม อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการเขียนที่ดูทางการ หรือมีการ revise ประโยคนะครับ เปลี่ยนจาก to correctly write the sentence นะครับ เป็น to write the sentence นะครับ to write the sentence correctly นะครับ ก็จะดูมีประสิทธิภาพในงานเขียนมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือ you will นะครับ จากที่มันเป็นรูปแบบย่ออยู่นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบเต็มอย่างนี้นะครับ นะครับ but เนี่ยมันเป็นคำที่เป็น conjunction ที่ไม่ได้แบบ perfect มาก เขาก็แนะนำเอ๊ะลองเปลี่ยนเป็น however nevertheless อะไรอย่างนี้ไหมนะครับ มันก็จะเปลี่ยนได้หลาย ๆ จุดนะครับ ก็ตัวนี้ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ รูปแบบการตรวจสอบนะครับ การเช็คในเช็คปัญหางานเขียนของGrammarly ของเรานะครับ นอกจากนะครับที่ Grammarly นะครับจะตรวจสอบปัญหานะครับของงานเขียนของเราได้แล้วนะครับ Grammarly นะครับยังสามารถตรวจสอบความซ้ำซ้อนของงานเขียนกับเว็บไซต์ต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ พร้อมกับแจ้งแหล่งที่มาของข้อมูลชุดนั้นๆนะครับ โดยวิธีการใช้นะครับ เราก็จะไปใช้ที่ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Plagiarism นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ Open 1 ทีนะครับ โปรแกรมจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ในการตรวจสอบความซ้ำซ้อนของบทความกับงานเขียนของเรานะครับ อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีแถบสีเขียวๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็พร้อมบอกว่างานเขียนของเราซ้ำซ้อนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ งานเขียนอันนี้นะครับซ้ำซ้อน 86%ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ผมเอาตัวอย่างมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะมีความซ้ำซ้อนแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ เราสามารถคลิกเลือกดูได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามาจากเว็บนี้นะ เราสามารถคลิกไปที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับ เพื่อดูว่าอ๋อข้อมูลมันมาจากเว็บไซต์นี้จริงนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้ Plagiarism นะครับ เพื่อตรวจ สอบความซ้ำซ้อนนะครับ หรือว่าตรวจสอบแหล่งที่มาของบทความนั้นๆนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันก็จะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่ากับ Turnitin นะครับที่ทางวิทยาบริการนะครับมีให้ใช้บริการนะครับ อันนั้นนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบงานเขียนจากความซ้ำซ้อนนะครับจากฐานข้อมูลงานวิจัยซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับข้อมูลหรือบทความที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันในส่วนนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้เบื้องต้น อาจจะตรวจสอบจาก Grammarly เป็นเบื้องต้นไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปใช้ Turnitin นะครับในการตรวจสอบความซ้ำซ้อนอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะทำให้งานเขียนของเราเนี่ยดูมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสาธิตเรื่องของการใช้งาน บน iPad ให้ดูนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่สอนไม่ได้สาธิตเรื่องของการติดตั้งนะครับ แต่จะแนะนำเรื่องของการใช้งานนะครับ เนื่องจากบน iPad นะบนระบบปฏิบัติการทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ มันจะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นตัว Android เนี่ยนะครับ เท่าที่ผมดูมานะครับ ดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัว iOS เนี่ยนะครับ จะต้องไปเปิดสิทธิ์เรื่องของการใช้งานบน ไปเปิดสิทธิ์คีย์บอร์ดอะไรเงี้ยนะครับ คือตัว Grammarly นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะให้เราเปิดสิทธิ์การใช้งานคีย์บอร์ดนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ชื่อว่า Grammarly เลยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูจาก iPad นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นiPad เนาะนะครับ ถ้าสมมุติทุกท่านต่อคีย์บอร์ดเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานได้เลยถูกไหมครับ แต่วันนี้พอดีผมไม่ได้ต่อคีย์บอร์ดเนาะนะครับ ปกติเนี่ยแป้นพิมพ์ของเราเนี่ยก็จะมีประมาณ 2-3 ภาษาใช่ไหมครับอาจมี 2 ภาษามีไทยมีอังกฤษใช่ไหมครับแล้วก็มีอาจจะมีอีโมจินะครับที่ปกติใช้งานกัน3ตัวนี้นะครับแต่ถ้าสมมติเราลง Grammarly นะครับมันจะมีคีย์บอร์ดเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับชื่อคีย์บอร์ดว่า Grammarly นะครับตัวนี้ อย่างที่ผมแจ้งไปเนาะมันจะต้องมีการ setting สักเล็กน้อยนะครับในการเปิดสิทธิ์ให้ใช้งานก่อนนะครับ จะต้องมีการ setting สักเล็กน้อยนะครับส่วน จะต้องมีการ setting สักเล็กน้อยในการเปิดสิทธิ์นะครับถ้าใครสนใจจะใช้นะครับแล้วก็ลงไม่ได้นะครับก็ เบื้องต้นก็สอบถามผมโดยตรงได้เลยนะครับแต่เบื้องต้นต้องดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Grammarly มาก่อนนะครับ โอเคครับอาจารย์ใช้ตัวนี้นะครับแนะนำ search เป็นตามนี้เลยครับ Grammarly Grammar Keyboard ก็ได้ครับ Grammarly Grammar Keyboard นะครับหรือว่าเป็น Grammar Keyboard ก็น่าจะเจอไหม เนี่ยครับพูดง่ายๆอาจารย์ต้องหาตัวที่มันเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยครับ search ว่า Grammarly Keyboard อย่างนี้ก็ได้ครับ โอเค Grammarly Keyboard แล้วกันครับเป็น keyword ที่น่าจะเจอง่ายที่สุด ถ้า Grammarly ไม่เจอ เดี๋ยวนี้มันมีแอปอื่นมาให้เยอะครับจริงๆมันก็จะมีหลายแอปนะครับแต่ว่าตัว Grammarly ที่แนะนำเพราะว่าเราซื้อไว้แล้วนะครับทางคณะเราได้ ซื้อ license ไปแล้วซื้อตัว user นะครับพรีเมียมไปแล้วนะครับ ก็เราสามารถโหลดตัวนี้มาใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ลักษณะการทำงานในแอปเนี่ยนะครับเราสามารถใช้งานได้เหมือน on เว็บไซต์เลยนะครับ เข้ามาก็ login นะครับ login ได้ปกติเลยนะครับตัวนี้ผม login ไปแล้วนะครับ ดาวน์โหลดแอป Grammarly ตัวนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ login อย่างที่ผมบอกไป login โดยใช้ เมลที่ผมให้เลยนะครับมันได้เป็นการเช็คได้ดีที่สุดนะครับ โอเคอย่างที่ผมบอกไปนะครับปกติเรามี3คีย์บอร์ดอย่างนี้นะครับเมื่อเราลง Grammarly เพิ่มและเปิดสิทธิ์แล้วใน iPad จะมีคีย์บอร์ดที่4เพิ่มขึ้นมาชื่อคีย์บอร์ดว่า Grammarly นะครับ doesn't know สังเกตครับที่ด้านล่างนะครับตรงแท็บแจ้งเตือนตรงนี้ครับผมไม่สามารถคลิกให้ได้เนาะ เนี่ยครับมันก็จะมีบอกว่ามีคำผิด1คำมีไวยากรณ์ผิด1ไวยากรณ์เราสามารถคลิกเลือกได้เลยเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะการทำงานเช่นเดียวกับในออฟฟิศนะครับขอโทษครับเช่นเดียวกับบนออนไลน์นะครับแต่ตัวนี้เราต้องเลือกตัวคีย์บอร์ดให้ถูกต้องนะครับ เลือกคีย์บอร์ดให้ถูกต้อง นะครับอันนี้ก็จะสามารถใช้ได้ทั้งทุกๆระบบปฏิบัติการ iPad iPhone Android แท็บเล็ตใช้ได้หมดเลยนะครับก็จะประมาณนี้รวมทั้งอย่างที่ผมบอกนะครับมันก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนคำการ suggest คำมาให้เราได้ด้วยนะครับในส่วนของฟีเจอร์ในบางฟีเจอร์นะครับ โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งาน บนแท็บเล็ตหรือบน ระบบปฏิบัติการที่เป็น iOS Android นะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำคร่าวๆนะครับ ถ้าในส่วนของฝั่ง iPad นะครับ ก็ iPhone หรือ iPad เนี่ยนะครับ เราต้องเข้ามา setting ที่ general นะครับ แล้วก็ setting keyboard อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเลือกคีย์บอร์ดให้มันใช้งาน Grammarly ได้นะครับ ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จะได้ไม่เป็นหลักการคร่าวๆไว้นะครับ ทุกครั้งที่เราจะตรวจบทความเนี่ยเราต้องมา Open Grammarly เนาะถ้าสมมุติเราต้องการเลิกตรวจเนี่ยครับทุกท่านสามารถ close ได้เลยเนาะนะครับ
ครับผมอาจารย์โอเคกันไหมครับ <laughs> ก็ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับมาช่วยสอนเราว่าทำยังไงบ้างนะส่วนตัวโครงสร้างของประโยคเนี่ยก็สุดท้ายก็ยังจะขึ้นอยู่กับอาจารย์กันเองนะครับ ว่าเราจะเขียนประโยคออกมาให้สละสลวยขนาดไหนนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนประโยคออกมามันก็จะค่อนข้างที่จะไม่สละสลวย แต่ Grammarly มันช่วยให้เราได้ ในระดับหนึ่งได้สัก 20-30% นะครับ ก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะครับอาจารย์